สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง หากคุณป้อนรหัสผิดบนหน้าจอล็อก iPhone ของคุณหลายครั้งเกินไป คุณจะได้รับการแจ้งเตือนว่า iPhone ของคุณไม่พร้อมใช้งาน หากคุณลืมรหัสผ่าน คุณสามารถใช้ Apple ID และรหัสผ่านเพื่อลบได้ และรีเซ็ตอุปกรณ์ของคุณโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ก่อนที่คุณจะรีเซ็ตอุปกรณ์ของคุณ มีบางสิ่งที่ต้องจำไว้เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่า อุปกรณ์ของคุณใช้ iOS 15.2 หรือ iPadOS 15.2 หรือเวอร์ชันที่ใหม่กว่า iPhone iPad หรือ iPod Touch ของคุณควรเชื่อมต่อกับเครือข่ายมือถือหรือ Wi-Fi คุณจะต้องใช้ Apple ID และรหัสผ่านที่คุณใช้เมื่อการตั้งค่าของคุณออกจากหน้าจอล็อกอุปกรณ์ ลองป้อนรหัสผ่านของคุณ จนกว่าหน้าจอจะแสดงอุปกรณ์ไม่พร้อมใช้งาน และอุปกรณ์ของคุณจะขอให้คุณลองอีกครั้งในภายหลัง ให้แตะตัวเลือกลืมรหัสผ่าน ซึ่งมันอยู่ที่มุมด้านล่างของหน้าจอ ให้ป้อนรหัสผ่าน Apple ID ของคุณ เพื่อออกจากระบบ Apple ID ของคุณ เมื่ออุปกรณ์ของคุณรีสตาร์ทให้ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อตั้งค่าอีกครั้ง กู้คืนข้อมูลและการตั้งค่าจากข้อมูลสำรองและสร้างรหัสผ่านใหม่ หากคุณเพิ่งเปลี่ยนรหัสผ่าน คุณสามารถลงชื่อเข้าใช้ชั่วคราวโดยใช้รหัสผ่านเก่าของคุณได้ หลังจากการเปลี่ยนรหัสผ่านใน iOS 17 หรือใหม่กว่า คุณมีเวลา 72 ชั่วโมงในระหว่างนี้ คุณสามารถใช้รหัสผ่าน iPhone เครื่องเก่าของคุณได้ เพื่อลงชื่อเข้าใช้แตะที่ป้อนรหัสผ่านก่อนหน้า ป้อนรหัสผ่านเก่าของคุณ แล้วทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ โปรดทราบว่าเมื่อลงชื่อเข้าใช้ด้วยวิธีนี้ คุณจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณอีกครั้งทันทีในแอปการตั้งค่า แตะที่ Face ID และรหัสผ่าน ป้อนรหัสผ่านของคุณ และแตะหมดอายุรหัสผ่านก่อนหน้าทันที หากคุณยังไม่ได้เข้าสู่ระบบด้วย Apple ID ของคุณไม่ต้องกังวล คุณสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นประโยชน์ที่เรียกว่า 4uKey เพื่อปลดล็อก iPhone ของคุณ เพียงดาวน์โหลดและติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ เชื่อมต่อ iPhone ของคุณ และตั้งค่าเข้าสู่โหมดการกู้คืน จากนั้นใช้ 4uKey เพื่อลบการล็อกหน้าจอ และทำตามคำแนะนำ อาจใช้เวลาประมาณ 10 นาที เมื่อเสร็จแล้วคุณสามารถตั้งค่า iPhone ของคุณอีกครั้ง หากคุณต้องการใช้วิธีฟรี คุณสามารถใช้ iTunes เพื่อกู้คืน iPhone ของคุณได้ เพียงเลือกกู้คืนค่าแทนการอัปเดต เพื่อเก็บ Face ID และรหัสผ่านของคุณออกจาก iPhone iTunes จะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์และกู้คืนโทรศัพท์ของคุณ อีกทางเลือกหนึ่งคือการลบ iPhone ของคุณบน iCloud เข้าสู่ระบบด้วย Apple ID และรหัสผ่านของคุณ คลิกค้นหา iPhone เลือก iPhone ที่ล็อกอยู่ แล้วเลือกลบข้อมูล iPhone ของคุณ มันจะเริ่มกระบวนการลบข้อมูล และเมื่อเสร็จแล้วคุณสามารถตั้งค่าได้ ตอนนี้เรามาลองใช้เคล็ดลับฟรีเพื่อดูว่าเราสามารถปลดล็อก iPhone ด้วยเครื่องคิดเลขบนหน้าจอล็อกได้หรือไม่ ในหน้าจอล็อกให้เปิดสูตรควบคุมแล้วแตะเครื่องคิดเลข ป้อนรหัสตัวเลข 987 654 321 บวก 987 654 321 จากนั้นปัดขึ้นจากด้านล่างเพื่อปลดล็อก iPhone ของคุณ แน่นอนว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล ฉันได้แสดงให้คุณเห็นถึงวิธีต่างๆในการปลดล็อก iPhone ของคุณ โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน หากวิธีการเหล่านี้ช่วยคุณได้ อย่าลืมยกนิ้วให้เรา และพิจารณาสมัครรับข้อมูลเนื้อหาเจ๋งๆเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ